สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแปลความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันนะครับว่า มีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยความสูงในแต่ละประเทศในอาเซียน ซึ่งประเทศที่มีความสูงมากที่สุดนั่นก็คือ สิงคโปร์ ไทย มาเล เวียดนาม บรูไน พม่า อินโด ฟิลิปปินส์ กัมพูชา ลาว ตามลำดับ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ความสูงเฉลี่ยของชาติจะสะท้อนถึงการพัฒนาประเทศ ที่เด็กได้รับสารอาหารเพียงพอในระหว่างการเจริญเติบโต ถูกต้อง เรายังไม่เคยลืมปัจจัยทางพันธุกรรม พันธุกรรมมีผลกับความสูง ไม่เพียงแต่โภชนาการ แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้นะครับว่า ใช่ แม้แต่พันธุกรรมยังมีบทบาทของมัน แต่สถิติเหล่านี้เปรียบเทียบเฉพาะคนอาเซียน ที่ไม่มีความแตกต่างทางพันธุกรรมแบบกระทันหัน แต่คนจีนน่าจะสูงกว่าคนอื่นเล็กน้อย นั่นอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้สิงคโปร์อยู่ในจุดสูงสุดนอกเหนือจากการพัฒนาประเทศ เห็นด้วย ฉันเห็นความสัมพันธ์ แม้จะอยู่ด้วยกันในอินโดนีเซีย แต่คนทุกวันนี้ก็ดูสูงกว่าคนในสมัยก่อน ในยุคก่อนอาณานิคม ที่ใช้ชีวิตและหากินอย่างยากลำบาก ฉันอยากจะเชิญชวนชาวอาเซียนทุกคนมาเที่ยวกรุงเทพสักวัน มาดูหนุ่มๆแล้วก็สาวๆรุ่นใหม่ที่สูงมาก การดูแลสุขภาพและระบบสุขภาพที่ดีขึ้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เวียดนามพัฒนาขึ้นมาในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา จากประเทศที่มีความสูงต่ำสุดในโลก และรายได้เฉลี่ยต่ำสุดในโลก วันนี้ประเทศนี้มีทุกอย่าง 20 ปีที่ยาวนาน ความฝัน 20 ปี จากนี้เวียดนามเท่ากับญี่ปุ่นและเกาหลี ชาวสิงคโปร์สูงกว่าชาวลาว 10 เซนติเมตร นึกว่าคนฟิลิปปินส์จะสูงมากกว่านี้ แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้นะครับว่า คนพื้นเมืองไม่ค่อยสูง สูงแต่ลูกครึ่ง และนี่ก็เป็นเพียงความสูงโดยเฉลี่ยของแต่ละประเทศเพียงเท่านั้น ซึ่งบางคนอาจจะสูงน้อยกว่า หรือมากกว่าค่าเฉลี่ยก็ได้